หน้าลาน มันเข้าไม่ได้เหรอรถติดกันเหรอ โอ้ข้างในจะออกนะ ได้ยินเสียงแล้วก็จะขอเอาเงินใส่ไปนี่พระพุทธก็ได้พระสงฆ์ก็ได้ แลกเหรียญมามีผ้าไตรให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่มาร่วมพามาถึงหอระฆังพี่น้องประชาชนนะครับที่มาถึงใหม่ๆขยับไปข้างนะองค์แรก นะคือท่านพระครูเจ้าวาดนะครับรอลงไปสิ้นกาลนานเทินสาธุ สาธุแปลว่าดีแล้วครับแล้วเป็นไปในที่ปรารถนาทำงาน ส่วนใหญ่ก็จะฝากกันมาได้การทำบุญฝากได้เป็นสะพานบุญนะเป็นสะพานบุญตอนนี้พี่น้องประชาชนก็กำลังทยอยหลั่งไหล นะเดี๋ยวพระคุณเจ้าทยอยเข้าไปในศาลา เสร็จแล้วอย่างอนุโมทนาสาธุ นะครับนี่แหละสายทานศรัทธาจากไม่ต้องกลัว นะ ทำกันทุกปี ปีหน้าเลย นะตามมาเข้าสู่เข้าสวยแล้วก็ ถอดรองเท้าสักนิดหนึ่ง นะครับทางด้านทีวีเคเบิลทีวีก็กำลังถ่ายทำ นะ ทีแรกก็กล่าวว่าจะมีคนสัก100เลี้ยวนะเลี้ยวตามจุดนะแล้วเดี๋ยวเข้าไปในศาลา อนุโมทนาบุญด้วย นะสาธุสุขขอบุญยัสสะอุจจาความดี ไม่กี่ปีก็ต้องพากจากกันไป อย่าประมาทขาดติดนะพักผ่อนอาบตามอัธยาศัยก่อน อาจารย์ทูอยู่ในศาลานะเตรียมรับทางโน้นด้วยนะเดี๋ยวผมไปนะครับพระเป็นร้อยก็อนุโมทนาบุญด้วยนะพี่น้องประชาระวังเท้าด้วยนะ แล้วก็ถอดรองเท้านิดนึง จะได้ไม่เป็นบาปนะได้ไม่เป็นบาปนะครับถ้าไม่สะดวกก็อนุโลม พระพุทธมาอยู่ทางจระเข้ นะอาจารย์ช่วยอยู่ทางโน้นเดี๋ยวเตรียมงานด้วย สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรอให้อยู่ตรงนี้ไปนิดนึงผมจะไปสวมในศาลานะจะได้สวมกันนะครับขอบคุณมากด้วยกันตอนนี้ท้ายก็อยู่หน้าโบสถ์ นะหัวแถวก็มาวิหารหลวงพ่อประกาย นะครับก็ ช้าๆก่อนนะท่านที่เดินทางมาถึงแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะไม่ ครับผม นะเราทำบุญไว้ ก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านทุกคนด้วยจารานผมฝากไมค์ตรงนี้จำรานผมเข้าศาลาก่อน
นะมีกันเยอะนะเมื่อวานแจกไป500ฉบับนะวันนี้จะมาอีก300ฉบับนะเกรงใจนะ ไปดูวันเดือนปีวันหยุดนักขัตฤกษ์วันสำคัญทางพุทธเลยครับแจกฟรีครับไม่เป็นไรครับ เราแจกกันฟรีๆนะของปีหน้าครับปีนี้ก็ไม่แจก